สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะให้น้องนำโชคจับตัวเลขให้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ แอดก็ได้เตรียม ตัวเลขใส่เข้าไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้านะคะ ก็จะนำเข้าไปให้เจ้านำโชคจับให้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นำโชคจ๋า จับตัวเลขให้หน่อยเร็ว งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนำโชคชอบตัวไหนมาเลือกเลยเร็ว ขอแม่นๆนะคะ เอาคิดดีๆชอบตัวไหนมาเลือกเลย หันหน้ามาทางนี้เร็ว นำโชคนำโชคหันหน้ามา โอเคเอามาเลือกเลย นำโชคชอบตัวไหนเลือกตัวแม่นๆเลยนะ อ้าวบินหนีไปอีกแล้ว เอาเร็วเราจะรอจนนำโชคจับให้นะเอา เลือกเลยค่ะ เอาเลือกเลย ชอบตัวไหนโอเคขอบคุณครับ เอาขันออกมาก่อนอ้วนเดี๋ยวคว่ำ ก็มารอลุ้นหมายเลขตัวแรกไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ได้หมายเลขอะไร ก็สำหรับหมายเลขตัวแรกนะคะ ที่น้องนำโชคจับให้ก็ได้แก่หมายเลขหนึ่งนะคะ ออกไหมนำโชค ออกไหม พอแล้ว ก็มารอลุ้นตัวที่สองไปด้วยกันนะคะ ขยำก่อนก็ได้อ้วนนั่นแหละ ให้ตัวเลขมันคะคะกัน เอาเข้าไปเลย นำโชคมาเรียกตัวที่สองให้หน่อยเร็ว หมายเลขตัวที่สองนำโชคชอบตัวไหน คิดดีๆก่อนค่อยเลือกก็ได้ ขอแม่นๆเหมือนงวดห้าหกนะ สวัสดีครับก่อนเร็ว นำโชค สวัสดีครับก่อนเร็ว คิดดีๆ เอาไปเที่ยวก่อนก็ได้ไป เดี๋ยวค่อยมา มาจับตัวเลขนะ ไป ถ้าไม่ไปก็เลือกเลยเร็ว รออยู่นะเนี่ย ฟัง ฟังเอียงหูไปเอียงหูมา โชคจ๋า ขออีกสองตัวเร็ว โชค เอาเลือกเลยเร็ว ขออีกสองตัว ขอแม่นๆเลย คิดนานจังเลย นำโชค เลือกตัวที่สองเลยเร็วลูก มาเร็ว โอเค ขอบคุณครับ วันเอาขันออกมาก่อน โอเค เดี๋ยวมันคว่ำ ก็มา ลุ้นตัวที่สองไปด้วยกันนะคะ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะคะ ก็สำหรับหมายเลขตัวที่สองนะคะ ที่นำโชคจับให้ก็ได้แก่หมายเลขหกนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขเก้าก็ได้ค่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน นำโชคหันหน้ามาเร็ว โอเค ออกไหมเนี่ยตัวเนี้ย หมายเลขตัวแรกได้หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขตัวที่สองได้หมายเลขหกค่ะ ขยำก่อน โอเค ก็มารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ ว่าจะได้หมายเลขตัวไหนนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเลขจะออกอะไรก็จะทำคลิปขึ้นมาก็แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม ถ้าชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ นำโชคขออีกตัวหนึ่ง คิดดีๆเลย อ่ะเลือกเลยค่ะ วันนี้หวยออกวันอาทิตย์ด้วยอ่ะเลือกเลย คิดดีๆเลือกเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็มารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ สำหรับหมายเลขตัวที่สามที่น้องนำโชคจับให้ก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็น้องนำโชคก็จับให้ครบทั้งสามหมายเลขแล้วนะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลข สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ